อุปกรณ์มาเลย เดี๋ยวจะให้นะคะทีมทุกๆคนเนี่ยนะคะดมผลิตภัณฑ์นะคะโคโลนของเราค่ะแต่ละกลิ่นเลย ดมเลยค่ะนะคะ ดมแต่ละกลิ่นเลยให้ดมก่อนเลย
อ่ะ ให้ดม3กลิ่นเลย
ดมสามกลิ่นเลยนะคะ
ดมแล้วจำด้วยฮะ
เปิดแล้วดมดมดมเป็นคนชอบดมไหมคะ คนชอบดมปะ ไม่นะคะต้องเป็นคนชอบดมค่ะเป็นคนชอบดมไหม ไม่นะคะ ต้องใช้นะคะ ประสาทจมูกที่ดีเยี่ยมค่ะ เอางงอ่ะตอนนี้งงสับสนสับสน นะคะ
จำกลิ่นไว้นะฮะทั้ง3 กลิ่น
จำกลิ่นดีๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะปิดตา
ใช่ค่ะปิดตาผู้เข้าแข่งขันทั้งสามท่านเลย
ครับ
นี่
อืม
เอาละค่ะเอาเลยค่ะเร็วๆเลย
ฉีดไป ฉีดมาก็ได้ลูก
น้องๆคนไหนนะคะที่นะคะ ได้ทำการถ่ายรูปคู่กับพอใช่ไหมคะ standby ข้างๆข้างหลังเวทีเลยค่ะ30ท่านผู้โชคดีนะคะ30ท่านผู้โชคดี
ลองดมดู แยกออกไหมลูก
standby ข้างหลัง
แยกออกไหม
แยกออกไหมคะ งงสับสนโอ้ยกลิ่นอะไรนะ น่ารัก อันนี้น่ารักที่สุด เอาน้องๆเอาชีปจุบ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 เต็มที่เลย
ดม ไม่
พร้อมยัง
มันเป็นเคล็ดไว้ถ้าดมเยอะแล้วมันจะไม่รู้ใช่ต้องดมแล้วจำให้ได้นิดเดียว
อ๋อ นะคะส่งคืนค่ะ
อ่ะส่งคืนให้พริตตี้ของเราสุดสวย
นะคะ ล่ะนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะปิดตา นะคะปิดตาเลย
ปิดตาเลย
พอชเป็นคนปิดให้ปะคะ
แล้วผ้านี้คืออะไรฮะ
ฉีดใส่ค่ะ
อ๋อฉีด
พอชเป็นคนปิดตาให้นะคะโอเคค่ะปิดตาเลยค่ะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอคะโอ้ย นะคะ เอาละค่ะนะคะ อุ้ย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  แม่ ไม่คิดว่าจะมีมุก ไม่คิดจะมามุกนี้ นะคะ อ้าว มองเห็นไหมคะ นี่เลขอะไรคะนี่เลขอะไรคะ มองเห็นไหมคะ อันนี้เลขอะไรคะเลขอะไรคะพี่ เลข3นะคะโอ้ นะคะพี่มองเห็นไหมคะเลขอะไรคะพี่เลขอะไรคะอันนี้เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร ไม่รู้แสดงว่ามองไม่เห็นจริงๆค่ะนะคะ เธออย่าโอ้ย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 
ไอ้ดมไม่
อ่ะกติกามีอยู่ว่าเราจะฉีดผลิตภัณฑ์
แก้แล้ว
Eversense นี้ข รอนตัวใหม่ล่าสุดของเรานี่เลยฉีดนะคะ แต่ว่ากติกาของเราค่ะนะคะให้คุณพอชเลือกค่ะว่าจะ ให้ฉีดกลิ่นไหน
อ่า
ไหน
โอเค
ไม้ชิคโคโลของเรามี3กลิ่น
โอเค
นะคะเลือกมาสักกลิ่นหนึ่งก่อน ไหนคะ นะคะแล้วก็นะคะฉีดร่างกายได้ไหมคะฉีดได้ใช่ไหมอยากให้ฉีดจุดไหนคะ
ได้ได้
ขา มือ แขน หัว
อยากจะให้ซบ
อยากให้ซบ อยากซบอ่ะ อยากซบอ่ะอยากซบอ่ะ อยาก
มีอะไรแบบ เอาไม่ใช่
นะคะได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหมคะ
อ่ะ ได้กินนะจำไว้จำไว้
เลยค่ะกลิ่นที่สองเลย นะคะ น้องๆคนไหนนะคะที่ถ่ายภาพนะคะ30 คนแรก30 คนนะคะตอนนี้ standby หลังเวทีด่วนเลยถ่ายภาพคู่กับพอสลันนะคะ
โอเค
standby หลังเวทีด่วนเลยค่ะ
พร้อมยังฮะ ช่วยดมช่วยดม
ดมค่ะดมโอ้ย ได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นแล้ว
โอเค
นะคะ และสุดท้าย เขากำลังหลับเข้ายานอยู่ เขากำลังแบบว่านั่งสมาธิ
อ่ะดมดม
อุ้ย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 จักรเดียเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรไม่
อุ๊ย อุ๊ย ให้ดมฮะทำไมต้องใช้ลิ้นด้วย
เอา เฮ้ยไม่ใช่ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อเล่นต่อเล่น
อ๋อแล้วเล่นโอ้ยด้านล่างนี่ก็ไม่ไหวคิดกันไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ดมกันทุกกลิ่นแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ ลืมตาเลยเนาะเปิดตาเลยเปิดตาเลยค่ะเปิดตาค่ะเป็นไงคะเริ่มสดใสไหมคะ
อ่ะเปิดตาเลย
ได้กลิ่นแล้วนะคะขอคืนค่ะ ทายสิว่าเป็นกลิ่นไหนขวดสีอะไร ขวดสีอะไร ขวดสีอะไรคะพี่นะคะขวดสีอะไรค่ะ ห้ามซ้ำกันห้ามซ้ำกันสีขาวใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ นะครับ
อ่ะสีอะไร
สีอะไรสีแดง แล้วก็สุดท้ายสี
อุ้ย ไฟบังคับ เอาสีอะไรดี
จริงๆแล้วเนี่ยอยากตอบสีอะไร
นี่อยากตอบสีอะไรฮะ
สีนี้แหละ สีนี้แหละใช่ปะ เอางง คือตอนที่ซบอย่างที่บอกว่าตรงลิ้นนะคะมันมีอะไรที่ตรงลิ้นนะคะเขาลืมหมดเลยที่คุณพอชบอกว่าอะไรลิ้นนะคะคือน้องเขาลืมหมดเลยประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณบอสเป็นผู้เฉลยค่ะว่าเมื่อสักครู่นี้ฉีดกลิ่นไหนไปคะ ทำโอ้
สาวหวานน่ารักสดใส
สาวหวานน่ารักสดใส
สีอะไรลูก
สีอะไรคะ สีขาวค่ะนะคะพี่ที่พรีสนั่นเองค่ะแสดงความยินดีด้วยรับของรางวัลเลยนะคะเดี๋ยวคุณพอชของเราเป็นคนแจกเป็นมอบคนมอบรางวัลเลยใช่ไหมคะนี
ครับผม โอ่เค
นะคะมอบรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันเลยค่ะทั้ง3ท่านเลยค่ะนะคะ สำหรับนะคะท่านไหนค่ะที่ถ่ายภาพคู่กับคุณพอช ศรัณย์นะคะช่วงเวลานี้ค่ะ standby หลังเวทีด่วนๆเลย30ท่านผู้โชคดีนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะหมดเลยนะคะตอนนี้เดินมาด่วนๆค่ะ
เดี๋ยว
standby ด้านหลังเลยถ่ายภาพไปที่ระลึกนิดนึงค่ะ
ถ่ายรูปรูปหนึ่ง
นะคะแนบชิดโอ้โห อิจฉา อิจฉาอิจฉาไหมคะ อิจฉา